เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคน ส่งเหรียญเข้ามาขาย เข้ามาจำหน่ายให้ก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กๆแบบนี้อย่างสูง คนที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับแล้วก็คนที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ช่องครูโด่ง Coin ก็เป็นช่องเล็กๆไม่ได้เป็นช่องใหญ่โตอะไรมากมายก็อาศัยว่า เราชื่นชอบ ชื่นชมแล้วก็รักเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ในราชวงศ์เนี่ยอย่างสูงนะครับโดยส่วนตัวแล้วก็การเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรของครูโด่งก็เป็นงานอดิเรกนะครับปัจจุบันยังไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าพ่อค้าขายเหรียญซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อยังไม่ได้ประกอบอาชีพนี้นะ เราก็ยังเป็นทำงาน เป็นลูกจ้างอยู่ก็ ประมาณนี้แหละแล้วก็งานที่ครูโด่งทำนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการสแตมป์การขึ้นรูป อีตอนที่เข้ามาสู่วงการใหม่ๆนะโอ้ยก็ เหมือนกันนะหลายๆคนโดนเหมือนกัน แต่ว่าการโดนของเราก็ มันก็ทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น เท่านั้นเองใครที่เป็น FC แล้วก็ถ้าเกิดเห็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อก็สามารถ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งมาขายได้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในเหรียญนี้ เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวครูโด่งจะมา อัปเดตราคาล่าสุดนะครับสำหรับเหรียญนี้ต้องบอกว่าเล่นกันหลักหมื่นบาท หลักหมื่นบาทนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาเนี่ย แต่ก่อนมาพูดถึงเหรียญกาญจนาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ อีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งตามหามาอยู่พักใหญ่ๆแล้วล่ะ ก็ถามว่ามีคนมาเสนอขายเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ตรงความต้องการของเรา 100% นัก เดี๋ยวเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อ วันนี้นะครับเดี๋ยวข้อมูลครูโด่งทิ้งเอาไว้ให้ด้านหลังดีกว่า เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อวันนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษก เหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกนะครับผลิตออกมาโอ้โห เยอะมากมายมหาศาล เยอะนะครับหลักร้อยหลักพันล้านเหรียญแต่หลายคนไม่รู้นะครับหลายคนไม่รู้โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมเนี่ย มีอีกจำนวนหลายสิบล้านคนนะครับ ที่ไม่รู้ ถ้าใครมีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin นะครับใครมีเหรียญกาญจนาภิเษก จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู การออกแบบดีไซน์เขาจะเป็นพระเศียรตรงนะครับด้านหัวและด้านก้อย หันไปทิศทางเดียวกันแบบนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรง เหรียญพระเศียรตรงนะครับ แต่เหรียญแบบนี้เป็นการออกแบบดีไซน์มาปกติ เหรียญที่ครูโด่งอยากได้แล้วก็ตามหาก็คือเหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรกลับหรือว่าเป็นเหรียญพระเศียรสลับ 100% ตอนนี้ถามว่าพระเศียรเอียงพระเศียร90องศามีคนมาเสนอขายไหมมีแต่ว่าเราอยากได้เป็นพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับ 100% ถ้าเกิดใครมีนะครับก็สามารถติดต่อ มาเดี๋ยวครูโด่งทิ้งไว้ให้ด้านหลังดีกว่าเนาะ ติดต่อได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาจะชัด นะครับผมก็ 1,000 ถึง 1,500 บาทครูโด่งพูดจริงๆเลย 1,000 1,500 บาท ราคานี้สูงกว่าร้านใหญ่ๆระดับประเทศด้วย ที่เขาประกาศรับซื้อเราไม่ได้ซื้อตัดหน้าเขานะแต่ว่าเราก็อยากได้ ก็ลองดูนะครับแต่นิดนึงคนที่เป็นช่างกึงช่างเจียจะไปกึงอีกเหรียญนึงเอามาอีกเหรียญนึงมาประกบนะอย่านะครับ ครูโด่งก็ทำเป็นแต่เราไม่ทำนะครับเพราะว่าเราอยากได้เหรียญที่เป็น error coin ของแท้ ก็ลองดูทีนี้มาวกกลับถึงเหรียญที่ครูโด่งจะมาอัปเดตราคานะครับปัจจุบัน ที่เล่นกันนะครับเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับ 20,000 บาทหรืออาจจะมากกว่าด้วยนั่นก็คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเหรียญ พระเศียรกับเหรียญไส้แตกไส้เคลื่อนไส้เลื่อนไส้ปิ้นแต่อย่างใด วันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่เป็น สีเดียว สีเดียวนะครับครูโด่งเคยทำคลิปเอาไว้นะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก ต้องขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้ก็หวัดก็เล่นงานอยู่เหมือนกันบางทีก็จะพยายามฝืนไม่ให้ไอ ยังไงก็ขอประทานโทษตรงนี้ด้วยนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก ที่เป็นสีเดียว แล้วไม่ใช่ครูโด่งอย่างเดียวที่อยากได้นะครับร้านใหญ่ๆก็ประกาศรับซื้อสูงมากเลย ปัจจุบัน เหรียญที่ราคาสูงนี้เขาเล่นการก็ประกาศรับซื้อสูงถึง 20,000 บาทต่อ1เหรียญ 20,000 บาทต่อ1เหรียญเลยนะครับเนี่ย แต่เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษก ที่เขาประกาศรับซื้อ ต้องเป็นชิ้นเดียวกันครูโด่งเคยทำคลิปอธิบายไปนะครับว่าทำไม ถึงต้องเป็นชิ้นเดียวกันเพราะถ้าเป็นชิ้นเดียวกันนั่นแสดงว่าเป็นเนื้อเดียวกัน ลองดูนะครับใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแล้วสีทะม่อนท่อนทะม่อนท่อน จะ ขาวก็ไม่ขาวจะทองก็ไม่ทองเนี่ยแล้วไม่มีขอบในนะถ้ามีขอบใน อาจจะเป็นเหรียญที่นำไปชุบมา ไปชุบสีเงินไปชุบสีอะไรมาตอนนี้โอ้ยมีน้ำยาชุบสีเยอะแยะมากมายเลยชุบให้เป็นเหมือนทองเดะก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญสีเดียวกัน confirm ได้อย่างหนึ่งว่า เหรียญนี้ เป็นเนื้อเดียวกันเป็นเหรียญนิกเกิลเนื้อเดียวกัน แล้วเหรียญแบบนี้ราคาสูงมากนะครับ ก็ลองดูปัจจุบันที่ ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อ 20,000 บาท แต่ครูโด่งมองแล้ว เกินอยู่แล้ว 20,000 บาท เอาไปขายในกลุ่มถ้ามีใครซื้อ 20,000 บาทนะถ้าใครมีเหรียญนี่ 20,000 บาทเอาไปตั้งขาย 30,000 บาทหรือ 25,000 27,000 ก็มีราคาได้ คลิปนี้ EP นี้ ก็เหมือนกันแล้วครับก็บอกคนอื่นว่าให้ดูแลตัวเองเราครูโด่งก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันถ้า พูดไปแล้วมีเสียงไอกะไอกะแอมอะไรพวกนี้ก็ต้องขอประทานโทษมาณที่นี่ด้วยนะครับ ด้วยแล้วก็ปรารถนาดีจากครูโด่งสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ